สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารัก และก็ทั่วโลกนะครับ มีโอกาสได้มา ทำคลิป นะครับ เนื่องจากว่าผมเองก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะ ไม่ ค่อยมีเวลาที่จะได้ลงคลิป นะครับ ก็ หลังจากที่ ได้ดูคลิปนะครับ ที่ผ่านมานะ ถึงเรื่อง หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ เนาะ ผมเองก็ เท่ากับว่า แทบจะไม่ได้ลงคลิปเนาะ ลงก็ลงเป็นคลิป ไปนู่นไปนี่นะ นะครับ บางครั้งก็ สองสาม วันลงทีหนึ่ง เอฟ ซี ก็ ทักมานะครับ ถามไถ่ก็ขอบคุณมากครับ ก็จะมา เล่าถึง อาการของแม่ครูก่อนเนาะก่อนจะไปถึงเรื่องที่มัน <laughs> กำลังเป็นประเด็น ประเด็นร้อนอยู่นะ ช่วงนี้แม่ครูก็ออกจากบ้านไม่ค่อยได้หรอก วันก่อนไปที่ที่นาก็ตากแดดตากแดดช่วงเช้านะ เจ็ดแปดโมงนี่ขนาดแดดอ่อนๆนะก็ยังโดนไม่ได้ ก็จะยามันจะ ส่งผลให้เป็น พวกโรคผิวหนังนะพวก มันก็จะเกิดการคันนะครับคันทั้งวันเลยถ้าโดนแดด ฉะนั้นแล้วก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวอยู่ในอากาศเย็นตลอดนะ ต่อไป งานต่างๆงาน ถ่ายรูป นะที่ออกนอกสถานที่ ลุงจิมมี่ต้องลุยเดี่ยวแล้ว นะครับ นะครับ ก็เป็นการ พา แม่ครูนะไปหาหมอในช่วงเดือนนี้ก็สี่ครั้งแล้วนะมุกดาหารขอนแก่นสี่รอบแล้ว ก็กินยาวันละวันละเม็ดนะเป็นยามุ่งเป้านะ สำหรับ เขาเรียกว่า อาการแล้วก็ เชื้อนะที่มันเกิดขึ้นนะ น้องมะนี่ บริเวณปอดนี่มัน มันไม่ลุกลามแต่ว่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่หายไปไหน ยานี่เพียงเข้าไประงับเท่านั้นเอง แต่มันจะมีผลผลผลเสียก็คือ ต้องกินยาตลอดนะครับ กินยาบ่อยมันก็ไม่ดีเนาะทุกท่านเนาะ ลำพัง เขาเรียกว่าภูมิตัวเองก็ สู้กับโรคนี้ไม่ได้มันก็ต้องอาศัยยา ก็สู้ๆกันไปนี่แหละ นะครับ ไปที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะผมก็ดูอยู่ผมพิจารณาดูอยู่มันก็มีคลิปเด้งมานะเพราะว่าผมก็ติดตามทาง เพื่อน YouTube ใน คนที่ผมเคยคุกคีเคย เคยรักเคย ร่วม ร่วมงานกันมาเนี่ย ผมก็ติดตามอยู่ ก็เลยทำให้มัน เกิดเกิดความ เกิดความที่จะ พินิจพิเคราะห์อะไรไหมนั่น ก็คือเรา เราผ่าน เราผ่านก็คือเราผ่านเรื่องราวที่มัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันผ่านมาแล้วนะผมก็ไม่อยากไปรื้อไปอะไรมา เพียงแค่ว่า วันนี้ที่จะมาพูดนี่ก็คือ เรื่องของคนที่ ผมนับถือแกเป็น พ่อเป็นแม่นะ ผมเองก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยทุกท่านเริ่มแรกแต่ไปเป็น YouTube ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ก็ไปรู้จัก เอาไปว่ารู้จักเพื่อนทั้งสองเลยนะ ผัวเมียคู่หนึ่งที่มีอายุมาก ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับ เขาเรียกว่า คนเฒ่าคนแก่นะที่ควรเคารพนับถือ นะครับ ก็เลยมีความ เคารพรักมาโดยตลอดนะ ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังจำติดตาได้เลยคือวันที่ผมนอน นอนในรถ วันไหนที่ผมเกิดความกลัวนะ นะครับผมก็จะมองไปที่เต็นท์เต็นท์หนึ่งก็เรียกว่าเป็นเพิงนะครับเป็นเพิง เพิง สังกะสีแล้วก็มีผ้าใบอะไรปิดไว้นะครับ ผมก็เห็นได้ยินเสียงผู้ชายผู้หญิงคุยกันนะ <laughs> เปิดไฟแล้วคุยกันนอนคุยกันนะวันนั้นผมจะ ชื่นใจมากและมีความ อบอุ่นนะ ว่าเออมีคน มีคน เอออยู่เคียงข้างเราอยู่ <laughs> เราไม่ได้อยู่เดียวดายแล้วนะ นะครับถ้าวันไหนเพื่อนไม่อยู่นี่โอ้ยวันนั้นเนี่ยกลัวมากเลย เพราะว่าเพื่อนจะไม่มานอนทุกวันนะนะครับแต่ว่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนก็จะมานอน นะ อันนี้ก็หมายถึง พ่อฟื้นแล้วก็ยายคำใสนะที่ผมเคารพรักนะครับ เหมือนพ่อเหมือนแม่นะ ตั้งแต่นู้นมาแหละถ้ามีแสงไฟอยู่ในเต็นท์เพิ่นอยู่ในขนำเพิ่นนะเป็นเพิงน้อยๆนะถ้ามีแสงไฟและมีเสียงเพิ่นคุยกันนี่ ชื่นใจนะครับอบอุ่นนะครับ ต่อจากนั้นมามันก็เป็นเวลา ผ่านมาเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งว่ามันเจริญ ตลาดอะไรมันก็เจริญขึ้นนะเพิ่นก็มา ทำให้มันมาตรฐานขึ้นนะ ทำดีขึ้น เราก็มารู้จักมักคุ้นกัน เป็น สองสามีภรรยา ที่มีน้ำใจ ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกท่านมาเด้อลูกมากินข้าวนะทุกท่าน ไม่เคยรังเกียจรังงอนเลยนะเพิ่นทำกับข้าวมาแล้วนี่ เพิ่นไม่ได้คำนึงเลยว่าเพิ่นนี่ จะ เสียเงินเสียทองไปซื้อ กับข้งกับข้าว แล้วก็มา เรียกเพื่อนๆมากินข้าวเรียกลูกหลานมากินข้าว นะ ก็จะนั่งกินข้าวกับ พ่อฟื้นแล้วก็แม่คำใส มันเป็นภาพที่อบอุ่น อบอุ่น ผม ผมคิดว่าผม ภูมิใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็ เหมือนกับได้ รางวัลชีวิตมาสำหรับที่ ได้ รู้จัก กับพ่อฟื้นและแม่คำใส ตั้งแต่นู้นมาผมก็นับถือมาโดยตลอด สามารถ ฝากผีฝากไข้ได้นะ ในหลายเรื่องราวไม่ว่าจะ เรียกใช้พ่อฟื้น นะ เพื่อนเพื่อนก็อาวุโสอยู่แล้วนะ แต่เพื่อนก็ยัง ยังทำให้เรานะ บางครั้งนี่เราหยิบยื่นเงินทองไปให้แกแกก็บอกว่าแกก็ปฏิเสธ เอ้ยพ่อมีแล้วนะไม่เอาหรอกนะเอามาทำไมนะแค่นี้เองแกว่า นะ ก็เหมือนแม่คำใสเหมือนกันมีอะไรอร่อยอร่อยจะ หุงหาอาหารมาให้กินตลอด จนกระทั่งย้ายนะครับย้ายไปที่อีกที่หนึ่งนะ นะ ทุกเช้าก็จะมีเสียงทำกับข้าว กองแกงกองแกง ต้องเรียกลูกตลอดนะ มาเด้อมากินข้าวมาเด้อมากินข้าว ถ้าฟื้นเหมือนกัน วันไหนที่ผม ที่เวลานอนแล้ว ไม่มีเพื่อนนะไม่มีเพื่อน ผมก็จะบอกพ่อ นอนเป็นเพื่อนหน่อยเด้อพ่อ นั่นแหละคืนนั้นละแกจะไม่ไปไหนเลย แกจะนอนที่แค่ที่อะไรแกก็ช่างเตียงก็ช่างข้างบ้านแกแกจะไม่ไปไหนเลยคือจะเฝ้าเฝ้าผม นี่คือผู้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่น รัก และก็ห่วงใยเรามาโดยตลอด ผมถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ผม นะครับ ดังนั้นวันนี้ที่ผมมาพูดนี่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มี ไปถึงสื่อไปถึงอะไรนะทุกท่านวันนี้เพียงแค่ว่าผมมาเล่าถึงบุญคุณที่ พ่อฟื้นและแม่คำใสที่มีต่อผม ส่วนคนอื่นๆที่มีบุญคุณหรือ หรือ สร้าง สร้างงาน ร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังนะ ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกท่าน ก็ยังไม่ลืมบุญคุณใครนะ แต่สำหรับพ่อฟื้น และแม่คำใส นะครับก็คง ติดตาตึงใจไปตลอดตลอดนะครับคงไม่ไม่มีลืมเลือน นะ ก็คงประมาณนี้ทุกท่านนะคลิปนี้ก็เพียงแค่อยากมาบอกกล่าวว่า พ่อฟื้นก็คือพ่อแม่คำใสก็คือแม่นะก็ให้กำลังใจนะครับ แม่ก็ อายุมากแล้วพ่อก็อายุมากแล้วนะก็ฝากไปด้วยว่า ตอนนี้ก็มาอยู่กับลูกกับหลานแล้วเนาะ นะครับ ก็ขอให้กิจการ นะครับกิจการ ของพ่อและแม่นะครับ รุ่งเรืองนะครับ ค้าขายดีร่ำรวยแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็อยู่กับลูกหลาน เขาเรียกว่าตุ้มลูกตุ้มหลานนะ ตลอด ตลอดไป นะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับวันหนึ่ง ถ้า ทางแม่ครูเองถ้าเพื่อนมีสุขภาพ ร่างกายที่มันเป็นปกติแล้ว คงจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยือนนะครับ ไปไหว้ พ่อไหว้แม่ พ่อฟื้นแม่คำใสนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้หมื่นหมื่นห้าแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งที่ผม ผมถ่ายทำมาเมื่อวาน พอดีถ่าย ถ่ายกล้องเป็นกล้อง อีกแบบหนึ่ง เลยไปตั้งระบบมันผิดพลาดไปก็เลย ตอนนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ตัดต่ออยู่ ยังไงแล้ว ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วย ความยาวก็ประมาณ สามสิบ กว่านาทีนะ <laughs> นะครับ อ่า ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เช่นกันนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ